สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเหล็ก เม็ดลูกปืนนะครับเยอรมนีนะครับ เม็ดนี้น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีดนะครับผม สร้างเป็นมีดเหน็บจำนวนแปดเล่มนะครับผม มาดู มาดูกระบวนการสร้างกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุน ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สันประมาณหนึ่งเซน น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกเล่มนะครับผมมาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับเข้าด้วย e Foxy ครับผมหลุดยากเลยนะครับต้องทุบด้ามอย่างเดียวนะครับผม ซุบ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  สวบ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  สวบสวบ คมดุดใบมีดโกนเลยนะครับ เล่มที่สองครับออกเหน็บเหนือนะครับผมยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสามหุนนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนึ่งเซนนะครับผมน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมครับราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ มีดทรงสวยมากเลยนะครับ นะครับคมจัดมากเลยนะครับ เสือจะลากช้าๆให้ดูนะครับ สวบสวบสวบ เล่มที่สามยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุนกว้าง สองจุดสี่ สันหนึ่งเซนนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมครับ นะครับ ทรงสวยมากเลยนะครับ สวบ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  นะครับ คมจัดมากเลยนะครับเหมาะสำหรับเป็นของฝากญาติผู้ใหญ่นะครับ ฝากปีนี้นะครับใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ มีดที่สร้างจากเหล็กตรับลูกปืนเยอรมันเป็นเหล็กที่แข็งมากๆนะครับ เล่มที่สี่ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุนนะครับผม กว้าง สองจุดสาม สันอยู่ที่ เก้า มิล น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัมครับ นะครับทุกเล่มนะครับสร้างจากเม็ดตลับลูกปืนแท้นะครับผม รับประกันตลอดชีวิตเลยนะครับ เล่มที่ห้านะครับออกเป็นเหน็บเหนือนะครับคล้ายๆหลังตรงนะครับผม ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหกหุน กว้าง สองจุดห้า สัน เก้า มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัมครับ ซึบ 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 คมไวมากเลยนะครับผม แค่รูปแล้วก็ได้เลือดเลยนะครับ สวบสวบสวบ เล่มที่หกออกเหน็บเหนือเหมือนกันครับ สิบเอ็ด นิ้วเจ็ดหุนนะครับ อีกหนึ่งหุนก็จะ สิบสอง ยาวอยู่ที่ สองจุดห้า สันอยู่ที่หนึ่งเส้นนะครับผม น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมเลยนะครับผม ซึบ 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 สวบ สวบ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาททุกเล่ม แถมฝัก พี วี ซี ส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะครับ เล่มที่เจ็ดครับ ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วกว้าง สองจุดห้า สันอยู่ที่ เก้า มิลนะครับ น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมทุกเล่มเลยนะครับ ท้องหย่อนนะครับผมสวยมากเลยนะครับ ท้องหย่อนนี้คือน้ำหนักพุ่งปลายนะครับสวบ สวบ ความคมครับ คมจัดมากเลยนะครับ สวบ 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 หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เล่มสุดท้ายยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสองหุน นะครับ กว้าง สองจุดห้า สัน เก้า มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมครับ สวบ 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 คมจัดมากเลยนะครับ ควรวางห่างจากมือเด็กเลยนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ มีดที่สร้างจากเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆเลยนะครับผมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ